อันนี้2 โล
เพราะว่าใส่ครึ่งกิโลตอน1 กิโลอะ
ก็พอดีดิ
เหมือนกันอ่ะก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน
เพราะว่าหมูเนี่ยว่าหมู2 โลหนัง1 โล รอติดตามครับ อันนี้จะทำไปฝากวัดโจนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะรอ
เป็นแล้วกินได้แล้วแต่เหลือแค่หนัง
จริงเหรอ
มันก็กินได้แล้ว
กินได้แล้วค่ะ
ถ้าเปรี้ยวก็รอ
ถ้าเปรี้ยวก็รอค่ะ
ถ้าเราไม่กินได้แล้ว
ผมว่า มันกินแล้ว มันยังเหนียวเหนียวหนืดหนืดอยู่เนาะ
นั่นแหละผู้คนมักมันนะเดี๋ยวนี้ถ้ามันแม้แบบว่ามันเป็นแล้วอ่ะแบบยังไม่ชอบเปรี้ยวมากก็คือกิน
ครับ
แต่ถ้าอยากขั้นใจก็บีบหน้าหวด
สูตรเนาะ
สำหรับผู้อยากกินเปรี้ยวเราอยากกิน ให้กินแบบ
ครับ
ขั้นใจเจ้าของจริงๆนะจ๊ะบีบมะนาวใส่เลย อันนี้เดี๋ยว พี่มอนบอกว่าใส่กระปุกนะ
ใส่กระปุกไปฝากเพื่อน ครับ
เพราะว่าใบตองเกิน เพราะท่านได้ไปตัด
พูดถึงนี่ผมยางเลาะสวนแล้ว ถ้ามีแบบบ้านนอกหน้าแบบนี้อีกก็ สี่หลังเห็นเป็นโฮมสเตย์เลยนะนี่
ก็สิดีแล้ว
เออแฟนคลับ FC มาแวะหามัน ก็สิมีอยู่นั่นล่ะเพื่อ แฟนคลับต่างประเทศจะเห็นความตั้งใจเห็นความมุ่งมั่นของเราไหม
แต่ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ใช่ครับเป็นไป
ผมก็เห็นตัวจริงเบิ่งแต่ในคลิป
เย้
ค่ะเบิ่งแต่ในคลิป
เห็นในคลิปกันบ่
แม่นค่ะ ทุกคนเลยติดตามทุกคนแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเห็น
ครับ
ติดตาม
อะไรอันนี้บ่ล่ะรหัส
อันนี้ค่ะข้างบน 094
อันไหนไฟไฟอันไหน
อันนี้ค่ะตาม
ตามนี้
จ้า
บ่อยากเซลเป็นที่เฮาเป็นที่เฮาพอ
เบิ้งค่ะเบิ้งเบิ้ง
ก็ไวไฟก็ผมเนี่ยเป็นคนไปเปิดมาให้ชื่อผมเนี่ย ไม่ใช่ คอนเทนต์เนี่ยเขาพูดไปผมขนลุกอีก
เอาพี่น้อง โอ้
คนถอดไก่ไปเลยคนถอดไก่ไปลูกกด
หิวปะนั่นมาโอ้
เนี่ย คนได้กินข้าวไปแต่เนี่ย โอ้ยลามันกินไปลาไปกินแบบนะคะ กินกับน้ำ เดี๋ยวแม่ ลาชิมยัง
ดาราส่งไปทางไหน
เอาไปของน้ำจากของน้ำแป๊บนึงแล้วคุณปืน
เขามารบกวนผมบอกว่า
บ่กวนดอกเขามา
เออบ่แม่
มาให้เพิ่นมวน
เดี๋ยวมาไปหามันนะ
อันใดละละอันนี้บอกครับตานี่
แม่นจ่าตาจ้ะ
มากวนมาเนี่ย
รหัส094
มากวนมาครับก็ผมว่า เจ้าเพื่อนครับ เดี๋ยว มาแรกๆ
บอกนี่บ่
ครับปล่อยฟังดู
อันย่างได้อยู่ตรงนั้น
โอ้กันเยอะติดตามนะครับ
คือที่แรกนั่นน่ะ
เออ
ที่เป็นคนนั่น เป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่มันแบบมันไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ จริงๆอยู่ในบ้านหนุนในหมู่บ้านนี่
ครับ
หมู่บ้านใหญ่
เออ
บ้านนี้เพื่อมันมีโอกาสอ่ะ เมื่อนั้นเขาว่าเขาอัน
ตื่นแล้วเจ้าบ้านตื่นแล้ว
มักแบบธรรมชาติบ่มักวุ่นวายบ่มักนี่แมันบ่
ใช่
ก็เลยมาอยู่
คอยมักอันนั้นเจ้าแห้ง
ฟังเพิ่นฟังเพิ่นฟังเพิ่นเนาะ มาปั๊บมาอันดับแรกขุดสระเลยบ่
ก็มาที่แรก มันบ่ทันมีหยังอีกอย่างเลยอยู่เนี่ย เห็นบ่ทางเขามาน่ะ พื้นนั่นกับพื้นเนี่ยมันอันเดียวกันเจ้าของเดียวกันหมด
อื ม
แบบนี้ เพิ่นก็เลยว่าอันสิขายทั้งหน้าบุญ
โอ้
500,000 500,000นั่นประมาณ งานเดียว500,000
ครับผม
มันติดถนนสี่เลน
อืม
ผมเลยว่าโอ้ผมคือบ่อยากได้ผมเป็นคนขี่รำคาญรถเสียงดังไหม มอเตอร์ไซค์ดังพุดแวดว่าผมอยู่บ่ได้ ผมก็เลยว่าโอ้ยมันไกลถนนโพดแม่มันผมบ่มาไกลถนนแม่ว่าซั่น
ครับ
เราก็เลยว่าด้วยความว่าเราก็ เนาะเพิ่นก็อยากขายนี่ ก็เลยว่าถ้าบ่อยากได้ตรงนี้ก็ทั้งหลังก็มีเด้ว่าซั่น
ครับ
เอาตรงทั้งหลังสุดพุ่นน่ะมันสิมีทางเข้าติก็เลยว่าจังซี่
อืม
แล้วว่าแม่ก็สิเฮ็ดถนนให้พุ่นล่ะอันสิให้มีถนน
เจ้าของที่เก่าน่ะบ่
แม่นเพราะว่าถนนมันสุดแค่เลยเถียงหน้าเพิ่นมาหน่อยหนึงทางเข้าน่ะ จากนั้นมาเพิ่นก็เฮ็ดต่อมาให้จนฮอด7 ไร่ 7 ไร่ 3 งานที่แรกน่ะ
อืม
ขายกัน ก็บ่ได้มีเงินสดซื้อเด้
<laughs>
ซื้อเงินผ่อนเด้
เจ้าของเพิ่นก็ดีอยู่ซะเนาะ
เออผมซื้อเงินผ่อนตอนนั้นก็ส่งหาเงินได้แน่นั่นล่ะ
ครับ
เดือนละแสนได้
ครับ
ก็จ่ายเพิ่นจนหมด หลังจากจ่ายหมดแล้วก็ ผมก็ค่อยปรับค่อยปรุงค่อยแต่ง
ถมเองบ่ครับเนี่ยถมเองใช่ไหม
ครับ
ถามว่าสานุนี่ขุดเองไปนี่
สาน้อยนี่ก็ขุดเอง
มาขุดเองไหมบ่
ไปเอารถแมคโครเพื่อนมาพอดีเพื่อนอยู่โคราชเขาว่า
เอ อ
เอารถเข้าไปเฮ็ดที่ลาวว่าซั่น เอารถมาแต่ว่า ให้เติมน้ำมันเอา
ครับ
เติมน้ำมันกับค่าหญ้าใหญ่
ผมว่าขุดลึกทั้งนั้นลึก3 เมตรทั้งนี้ลึก2เอ้ย
อืม
เออทั้งนี้เพียงครึ่งเนี่ย
ครับ
ทั้งนี้2 เมตร 50ฝั่งนั้น3 เมตร
ครับ
มันก็ลึกท่วมหัวหมดแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้
ที่ปีละอยู่นี่
ผมอยู่นี่มา
ตรงนี้
ว่ามัน3-4 ปีแล้ว
อ๋อแสดงว่าไม่นานเอง3-4 ปีใช่ไหม
ก็ดูต้นไม้ก็รู้แล้วว่า
จากที่ว่าบ่มีต้นไม้แม้พอต้นเลย
อืม
นี่ปลูกเอง เห็นในข่าวว่าหวง
เกือบ100%ที่ผมปลูกเองหมดเลย
ไอ้ต้าว่าหวงกับของแน่
บอกจริงเหรอ
ผมหวงต้นไม้
หวงต้นไม้แห้ง
อย่าเหยียบอันนั้นผมที่ละ
เอาอย่างอีกไป
เหยียบต้นไม้เออ
โอ้ยกระสิโพดดอก เอาฟันก็ได้ได้นี่ ว่าน้องได้นี่
ห้ามเหยียบหากเหยียบเงา
ผมเป็นคนที่แบบรักธรรมชาติมาก
ครับ
เราชอบ ผมเห็นเอาง่ายๆว่า ผมไปนั่นมานี่นะผมเห็นเขาตัดต้นไม้ผมยังจมเลยครับ
มาสร้างว่า
ข้างทางนะ
อ่า
แต่ว่า
ตัดทำไมเนี่ย
บอกอีหลี
นั่งจมไป
ไอ้ บอกอีหลี ผมแลน ขับรถในวงผ่านไปผ่านมาเนี่ยผ่าน ทุกงวดเลย
แต่ว่าบ่หัวอยู่นี่
บ่หัวอยู่นี่ ใกล้แค่นี้ไหม
เตี้ย
บ่หัวว่าอายอยู่นี่ ผ่านแลนไปผ่านวงไปน้ำวงเนาะมันก็แลนในเส้นนี้แหละ
ก็ผมไง
แล่นล่อง
ขนาดผมยังอยู่ใกล้ขนาดนี้นี่ <coughs> ผมอยู่บ้านหนองขามนี่10 โลนี่
อาชูก็ไม่รู้
ถ้าผมไม่เห็น ในเพจท่านน่ะที่ท่านแนะนำนะ ว่าอยู่
หนองกรุง
บ้านหนองกรุงตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวน่ะ ผมเพิ่งรู้ผมนึกว่าท่านอยู่โคราชตอนแรกน่ะ
บ่หัวว่าอยู่ไกลกัน
บ่ไม่รู้เลย
เพราะผมเลือกอยู่ตรงนี้เพราะอะไร
แต่ว่า ผมแอบส่องดูที่อ้ายแล้วเด้ เหมาะมากที่จะทำโฮมสเตย์
ก็ใช่ที่แรกผมก็ตั้งใจแบบนั้นนะ
นะ
แต่ทีนี้ว่า เขาบอกว่ามันใกล้วัดเกิน
อืม
ไม่เราไม่ได้จดเป็นนั่นไงเราแบบว่าโฮมสเตย์แบบ พูดปากต่อปากให้แฟนคลับ FC
อืม
อยากมา
อยาก
อยากมาเจอ อยากมาพัก
อืม
อยากมานั่งกินกาแฟวิ่งว่าว
อืม
อืม
อยากมาเห็น
เนี่ย
ไว้ต้อนรับ
ไอ้หลังนี่น่ะ ผมตั้งใจทำเพื่อว่า ตอนนั้นผมก็คลุกคลีอยู่กับ ทางวงเสียงอีสานเนาะ
อืม
อย่างปอยไฟยายจื้น
ที่เรามาหา
ลูกเพอะไรพวกเนี้ย ยายแหลมอะไรที่ ถ้าเขาอยากมาเล่นมาอะไรเนี่ย ตรงนี้ผมก็จะให้เขาพักเผื่อเขาไม่อยากกลับบ้าน
อืม
แล้วไอ้ข้างบนเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบวิวทิวทัศน์ผมก็ทำไว้
นั่งเล่น
ขึ้นไปนั่งข้างบนได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันบ่ค่อย
แข็งแรง
แข็งแรงบันไดผมก็เลย ผมว่าจะตัดออกอยู่เลย
ข้างบนน่ะ
ผมจะเหลือไว้แค่พื้นล่าง จะตัดส่วนบนออกทั้งหมดเลย ก็คือหมายถึงว่าถ้ายกข้างบนออกมาก็คือ
อ๋อแบบนั้นแหละเฮ็ดเป็นหลังคาก็ได้ มันได้เป็นโฮม
เดี๋ยวที่แรกผมจะเฮ็ดบ้านอยู่นี่น่ะนะ ผมจะเอาหน้าต่างมาใส่อ้อมหมดคือ ถ้าเรายึดข้างบนได้เนี่ย มันก็คงจะหนาแน่น หนาแน่นจะเก่า
แบบนั้นละเอาไว้ถ้ามากางเต็นท์
กลางเป็นกลางเงินไป
เฮฮาอยู่ตรงนั้น
มันมีความสุขอ่ะผมบอกผมอยู่ตรงนี้ผมมีความสุขมากเลย
บรรยากาศ
และภูมิใจด้วย
เนอะ
ภูมิใจที่ผมได้ปลูกต้นไม้รากไม้
พาไปทัวร์ต้นไม้หน่อย
ทุกต้นทุกต้นเนี่ยผมปลูกด้วยความตั้งใจ
เออ
แล้วเวลาผมปลูกรู้สึกว่าลูกมันดกดกเพราะว่าจะเป็นบกม่วงเลยก็ตาม
คนเอาสมัยปลูกมัน เป็นคนรัก
กว่าจะปลูกโตมาขนาดนี้ได้นะผมหิวน้ำรด คือใส่ลูกกับบ่ทันใจดอกตอนนั้น
ครับ ลูกบ่ทันใหญ่
ลูกกับบ่ทันเด็ดมันจะได้ดอก
นี่ปลูกมา4 ปีนะครับพร้อมกับสวนนี่
ไม่อันนี้ไม่4 ปีนะ
นะ
นู่นตัวนู้นตัวใหญ่หน่อย
โอ้ตรงนั้น4 ปี กับไม้ไผ่
ไอ้พวกไอ้พวกรอบสระเนี่ยพวกนี้จะอยู่ประมาณ4 ปี
ครับแต่ต้นนี้
แต่อันนี้ปีกว่า
ปีกว่าโอ้
ปีกว่ายังไม่ถึง2 ปีเลย
ไอ้พยุงไหหลำบ่เนี่ยท่าน
โมเมนต์ครับไหหลำอยู่นั่น
โอ้มขึ้นใหญ่ไว้แท้
ไหหลำนะผมจะปลูกไว้5 ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนู้น
อืม
แล้วอันนี้มันจะเป็นพยุงหน้าเฮา
อืม
ผมดูครับผมมองสูงขึ้นไปแม่เรา
ยกพ่อลงไม่สุกเลย
แล้วบ่ทันใหญ่เลย น้ำดอกไม้
แม่น
ปีไก่เนี่ยมันดกมากเลยนะเป็นบางต้นต้นนี้ก็ดกต้นนี้ก็ดก อันนี้ก็แห้งดกเลย
ต้องเอากระดาษมาห่อไว้
แต่ต้นนี้ลูกใหญ่มากเลยนะครับ
แต่ว่า ผมถามดี ต้นไม้นะบ่ให้ตัดแต่หญ้าให้ตัดบ่นี่
คือหญ้านี่
มันคือจังหกแค่
มันบ่แม่นครับ
มันเพิ่ง
ความจริงผมก็คิดจังซั่นแหละ
เออ
ผมว่าจะ ตัดให้เนียนหมดบ้านนี้ผมไม่คิดว่าอากาศมันร้อนเนาะ
เออ
ผมก็เลยอยากให้หญ้า
ให้คุ้มต้นไม้
มัน
คลุมดินไว้
เพื่อเวลาน้ำค้างมันลงแล้วมันก็จะได้
ครับ
แล้วมันก็บ่อยู่คือเก่าล่ะ บ่อยู่ต้นนี้สะเดาหวานครับเนี่ย
อืม
ไม่ใช่สะเดาหวานหรอกคือมันขมอยู่แต่ขมนิดๆขมออกมันๆน่ะ
อืม ครับ
มันบ่แม่นขมเหมือนทั่วไปเด้ นี่นะดกที่สุดนี่นะ โอ้ยเป็นไง
เออแบกไว้บ่ต้องไปใส่ไว้เจ้า
นั่นนั่นโอ้
เออเดี๋ยวให้ทานพกเนี่ย แบกไว้กันละ
ต้นนี้ผมก็ปลูกเองนะครับ
เออปลูกเองกับมือครับ
เองกับมือ100%แหละ ปลูกทั้งหมดนี่ผมก็เอายางหน้ามาลงอีก เพื่อที่จะเอาเชื้อเห็ดมาลง ครับ ก็เฮ็ดไปถ้าเราคิดว่า
ไอ้สวนไอ้นี่หอดใส่ลูกใส่หอดใส่ เสานั่นน่ะ เสาคุณน่ะ เที่ยงต้นไม้
จากเสาน่ะเสาขาวน่ะ ไปเลย สุดแค่ตรงนั้นเลยกระท่อมครับ เลยกระท่อมไปแล้วครับแล้วมันก็ไปนู่น
พี่น้อง สวนที่ว่า พื้นที่มันสุดยอดแต่ทางเขาครับ ขอกำลังใจนะครับขอกำลังใจจักสี่หาขั้นรถครับหินคลุก ขอกำลังใจผู้สนับสนุนครับ เบิ่งดู
แต่ว่าหนาฝนน่ะมันก็ลำบากอยู่เวลา
อุ้ยมันก็ติดหมดแล้ว ต้มเนาะ
เมื่อผมมาเกือบขวบอยู่หั่นน่ะ
ขอกำลังใจครับนี่ครับขอกำลังใจครับ เขามากันนั่นไงมีคนแล้ว